ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ในการตอบปัญหาในวันนี้คงเป็นการนำเอาปัญหาจากนักศึกษามหาวิทยาลัยหอการค้ามาตอบอีกเช่นเคย เธอถามว่าเป้าหมายของชีวิตคืออะไร อันนี้ก็แล้วแต่ใครนะฮะ แล้วแต่ใครว่าเขามีเป้าหมายไว้อย่างไง แต่ตามปกติแล้วเราก็ปรารถนาความสุขความเจริญ สิ่งที่เราพูดมากที่สุดเนี่ยคือความสุขความเจริญ เจริญอายุวรรณะสุขภละอะไรต่ออะไรเนี่ย ก็พูดถึงว่า เป็นสิ่งที่คนเราต้องการ ต้องการลาภยศสรรเสริญสุขอะไรเนี่ย เป็นกรอบที่ที่หมายความมาพูดคลุมไปได้ แต่ว่าโดยเนื้อหาสาระแล้วพุทธศาสนาวางลำดับขั้นตอนของเป้าหมายชีวิตไว้เป็นสามเป้าหมายใหญ่นะ ไอ้ส่วนเป้าหมายย่อยก็ว่ากันอีกเยอะแยะ หมายความว่า ชั้นแรกก็เป็น ก็เรียกประโยชน์ที่เราจะพึงสัมผัสได้ในชีวิตปัจจุบัน ให้เกิดการอยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขตามสมควรแก่ฐานะของ คนคนหนึ่งที่เกิดมาในโลก ก็ถือเป็นเป้าหมายระดับหนึ่ง ต้องการเจริญด้วยลาภด้วยยศด้วยสรรเสริญด้วยความสุข ตามสมควรแก่ฐานะเน้นเป็นสายๆไปนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วคนก็ต้องการครบทั้งสี่ประการ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเป้าหมายที่จะหลังจากตายไปแล้วก็ขอให้บังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เปิดประณีตขึ้นไปโดยลำดับก็ตามพื้นฐานความปรารถนาของคนเหล่านั้น แล้วก็เป้าหมายสูงสุดก็คือมรรคผลนิพพาน พูดง่ายๆจริงๆเนี่ยโดยสรุปว่า ต้องการความสุขไม่ต้องการความทุกข์ จะเรื่องในฐานะอะไรก็ตาม เป้าหมายจริงๆมันก็อยู่ตรงนั้น เราจะพูดหรือไม่พูดเนี่ยนะถ้าถามเรียงตัวคนเนี่ยต้องการความสุขไหมต้องการความทุกข์ไหมเนี่ยคนก็ต้องการความสุขไม่ต้องการความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น แต่ว่ากรรมวิธีหลักการวิธีการในการดำเนินไปเพื่อสู่เป้าหมายตรงนั้น ก็เป็นเรื่องของลัทธิความเชื่อต่างๆที่แต่ละคนก็เข้าใจว่าด้วยวิธีการอย่างนั้นก็สามารถทำให้เขาประสบผลที่เขาต้องการได้เขาก็ดำเนินไป ก็ต่อไปจะถามว่าเกิดมาทำไมอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ เหมือนกันคือเป็นคำตอบที่แม้จะตอบเนี่ยก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งคือหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยท่านก็พยายามจะตอบ ตอบว่าเกิดมาทำไมก็มีลูกศิษย์ลูกหาอธิบายมานะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราไปจับคนมาถามมันก็ตอบไม่ได้ เพียงแต่ว่าเกิดมาแล้วเนี่ยเราควรจะทำอะไร ไอ้เกิดมาทำไมเนี่ยเราก็ไม่รู้มันเป็นกระบวนการธรรมชาติเราก็เกิดมาแล้ว เราไม่ได้มีเจตจำนงอะไรหรือมีเจตจำนงเราก็จำไม่ได้ ประเด็นที่เราจะต้องหาคำตอบก็คือว่าเมื่อเราเกิดมาแล้วเนี่ยเราควรจะทำยังไง ในฐานะที่เป็นคนคนหนึ่ง อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเมื่อเกิดมาแล้วประการแรกเนี่ย ตัวเองอย่ามีปัญหาต่อตัวเอง หมายความว่าอย่าสร้างปัญหาแก่ตัวเอง ในฐานะของครอบครัวอย่างน้อยอย่าสร้างปัญหาแก่ครอบครัว ให้เป็นบุตรประเภทที่เรียกว่าสืบต่อตระกูลวงหรือว่าพัฒนาตระกูลวง ประเภทที่เรียกว่าอนุชาตบุตรหรืออภิชาตบุตร ให้ พ่อแม่เป็นสุขใจสบายใจดีใจอย่างน้อยที่สุดก็คืออย่ากลุ้มใจนะอย่ากลุ้มใจกับเรา และถ้าสามารถทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ครอบครัวแก่สกุลวงแก่ชาติพันธุ์แก่เผ่าพันธุ์ได้ก็ยิ่งเป็นการดี ระดับที่สองก็ในฐานะที่เป็นประชาคมคนหนึ่งของสังคมของโลก อย่าทำให้สังคมมีปัญหาเพราะเรา อย่าอย่าให้สังคมต้องเดือดร้อนต้องแก้ปัญหาของเรา แต่เราเกิดมาอาศัยโลกอาศัยสังคมแล้วก็ควรจะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่โลกแก่สังคม วันก่อนมีความประทับใจ นี่ท่านผู้หนึ่งมาเล่าสมัยที่ท่านฝักใฝ่ ลัทธิคอมมิวนิสต์อะไรแต่เล่าให้ฟังนะ คือชอบใจว่าภรรยาท่านเป็นคนจีนเป็นลูกจีน แล้วก็ชวนไปอยู่เมืองจีนด้วยกันเพื่อไปศึกษาลัทธิคอมมิวนิสต์ แต่ภรรยาท่านพูดว่าแผ่นดินนี้ให้ที่เกิดฉันมา แต่เกิดเป็นศึกสงครามขึ้นมาจะต่อสู้ฉันต่อสู้เพื่อประเทศไทย ฉันไม่จะต่อสู้เพื่อประเทศจีนโอ้พูดเด็ดขาดมาก ไอ้นี่คือคือหมายความว่าเราเกิดเราอาศัยแผ่นดินเกิดแล้วนะ ชาติบ้านเมืองความเป็นมาของชาติบ้านเมืองโอ้มันยิ่งใหญ่เหลือเกินบรรพชนของเราในอดีตท่านทำงานท่านเสียสละท่านทิ้งเศษเศษซากกระดูก ไว้ปนกับดินน้ำลมไฟของเรานะ เมื่อเราอาศัยบุญบารมีของท่าน เราเกิดมาแล้วอาศัยอะไรต่างๆบ้างมากมายกับกองว่าทำยังไงให้ท่านได้อาศัยเราบ้างนะ ชาติบ้านเมืองได้อาศัยเราบ้าง อย่าอาศัยชาติบ้านเมืองกันมากเกินไป อามาเป็นคนไม่ค่อยชอบเรื่องเรียกร้องอย่างนั้นก็เรียกร้องรัฐบาลเรียกร้องรัฐบาลอย่างฟังแล้วไม่ค่อยชอบ มันคล้ายๆกับอะไรล่ะถ้าบ้านเมืองมีประชากรอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเนี่ยบ้านเมืองมันก็จบสิ้นไปไม่รอดหรอก คือทำยังไงว่าเราอาศัยพ่อแม่ในช่วงหนึ่งจริงแต่ว่าช่วงหนึ่งต้องให้พ่อแม่ในอาศัยนะ ทำยังไงล่ะ อย่าสร้างปัญหา ให้แก่ชาติบ้านเมืองแก่ประเทศชาติแก่สังคมที่ตนเป็นสมาชิกอยู่ และในสถานะที่เราเป็นเป็นอะไรก็ตามเป็นพ่อเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นเยอะแยะไปหมดวันๆเนี่ยเรามีภาระหน้าที่รับผิดชอบเยอะ ในแต่ละจุดที่เราเป็นในแต่ละขณะ ทำหน้าที่ให้ได้ทำหน้าที่ให้ดีทำหน้าที่ให้เป็น นะมีความรับผิดชอบในภารกิจในขณะนั้นๆหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีไม่รู้ ทำอะไรในแต่ละขณะให้รับผิดชอบ ก็ได้คำตอบแล้วนะเกิดมาอย่างน้อยก็ไม่เสียชาติเกิด พระพุทธเจ้าทรงทรงแสดงไว้โดยสรุปจะลองสังเกตนะลองสังเกตโดยทรงแสดงโดยสรุป มันเป็นโครงสร้างพระพุทธเจ้าเองมีประโยชน์ทั้งเผื่อส่วนพระองค์แล้วก็ส่วนคนอื่น นะพระพระคุณสามประการเราสังเกตนะฮะพระปัญญาคุณบริสุทธิคุณเนี่ย เป็นพระคุณส่วนพระองค์ กรุณาคุณนั้นเป็นพระคุณที่เกื้อกูลต่อคนอื่น พระสงฆ์เองสี่ข้อแรกเป็นคุณส่วนตัวท่านห้าข้อหลังเป็นคุณเกื้อกูลแก่คนอื่นเพราะงั้น พอก่อนจะเสด็จดับขันธปรินิพพานก็รับสั่งเป็นประโยคที่เราคุ้นๆว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราก็เตือนเธอทั้งหลายทราบไว้ สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดาเธอทั้งหลายจงทำประโยชน์ตนประโยชน์บุคคลอื่นให้สมบูรณ์ด้วยความไม่ประมาทเถิด นั่นคือหลักการของพระพุทธศาสนา เราตอบคำตอบได้ ส่วนที่จริงถามว่าเกิดมาทำไมถามได้ทุกคนเลยนะ แล้วเกิดมาแล้วเนี่ยควรจะทำอย่างไรเนี่ย อันนี้คือชัดเจน ว่าอย่างน้อยที่สุดอย่าเสียชาติเกิด ทำประโยชน์ตนประโยชน์บุคคลอื่นกระจายออกไปเรื่อยๆประโยชน์ตนอย่าไปเน้นมากเกินไป เราก็ตัวเล็กนิดเดียวจะเอาอะไรกันนักหนา ไปเน้นที่ประโยชน์แก่ โลกแก่สังคมเป็นประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์ในโลกหน้านะ พระเจ้าก็เน้นลักษณะของบัณฑิตว่าคือคือคือคนที่สามารถทำประโยชน์สองประการให้สำเร็จ ก็ต่อไปก็ถามแนวเดิมนะฮะทำยังไงจะเรียนเก่งก็พูดไว้ในวันก่อน เอ่อกิจของสงฆ์มีอะไรบ้าง กิจของสงฆ์ที่จริงโดยหลักนะฮะโดยหลักเนี่ย คือศึกษาปฏิบัติ สัมผัสผลจากการปฏิบัติแล้วก็เผยแผ่ พระศาสนาเป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์บุคคลอื่น นะดูแลรักษาองค์กรทางศาสนาก็มีโครงสร้างหลักในสี่หลัก ตอนนั้นเองนะฮะ แต่เวลานี้ที่มีปัญหาเนี่ยคือว่า เราไปเรียกร้องต้องการให้พระทำอย่างนั้นพระทำอย่างนี้พระทำอย่างโน้นแล้วผลสุดท้ายนี่มันไปแย่งงานกันทำแล้วว่างานส่วนของศาสนาเองนะไม่เคยมีการส่งเสริมมาจริงจัง เวลานี้รณรงค์ขอให้พระช่วย ต่อต้านยาบ้า แก้ปัญหาโรคเอดส์ แก้ปัญหาอะไรล่ะโสเภณีเด็กแรงงานเด็กอะไรอะไรเนี่ย เออมันงานตรงนี้ที่จริงเป็นงานหน่วยอื่นมันไม่ใช่งานหลักของศาสนา ศาสนาทำได้แค่สั่งสอนศาสนาไม่มี อาชญาไม่มีอำนาจทางกฎหมายไม่มีทรัพย์สินเงินทองที่จะไป ดำเนินการในลักษณะนั้น มันช่วยเสริมนะได้แต่ถ้าหากว่าเอาพระไปเล่นรณรงค์เรื่องโรคเอดส์แก้ปัญหายาบ้าแล้วเนี่ยก็แล้วงานศาสนาใครทำ มันอังคาพยพเหมือนร่างกายเราเนี่ยนะหมายความว่าอวัยวะแต่ละส่วนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีก็แล้วกัน ตาก็ไม่มีปัญหาเรื่องการดูหูไม่มีปัญหาเรื่องการฟังจมูกไม่มีปัญหาเรื่องการดมลิ้นไม่มีปัญหาเรื่องการลิ้มรสกายไม่มีปัญหา ในการบริหารในการทำงานต่างๆเนี่ย คือทุกส่วนเนี่ยรับผิดชอบแล้วมันก็เป็นเองนะฮะมันคือเกื้อกูลกันเองเวลานี้เราเราค่อนข้างสับสน เรียกร้องพระต้องเป็นอย่างนั้นพระต้องเป็นอย่างนี้พระต้องเป็นอย่างนั้นก็พระก็คือคนนะนะฮะไม่ได้พิเศษอะไรมาจากไหนไม่ได้เหินฟ้าหน้าอากาศอะไรมา ก็ทำอะไรเท่าที่เท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้นะแต่ว่าในสายที่ท่านสามารถมันไม่จะทำได้ทุกสาย สายที่เราสามารถนะนะ เพราะฉะนั้นสายของตรงของพระก็คือศึกษาปฏิบัติ เผยแผ่ดูแลพระศาสนา ไอ้สัมผัสผลนั้นแน่นอนมาปฏิบัติก็ท่านท่านก็สัมผัสได้เป็นส่วนตัวท่านนะนะศึกษาปฏิบัติสัมผัสผลในส่วนตัวท่านเผยแผ่ในส่วนคนอื่น ดูแลพระศาสนานั้นเป็นองค์รวมฮะทั้งเราและคนอื่นก็มีอยู่สี่เรื่องอย่างก็เหมือนกับประชาชนภายในชาติ พุทธศาสนิกชนที่เป็นชาวบ้านเองมันก็ทำงานหลักอยู่สี่เรื่องเช่นเดียวกัน ข้อต่อไป ถามว่า กำเนิดของโลกเกิดขึ้นอย่างไรอันนี้ก็อย่างว่าก็เถียงกันมันเป็นกระบวนการคล้ายๆทฤษฎีหมอกเพลิงนะฮะแบบทฤษฎีหมอกเพลิงที่เราเคยเรียนกันมาหมายความว่าเป็นเป็นมวลสารต่างๆที่ เกาะกลุ่มกันแล้วก็แยกตัวออกมาจากดวงพระอาทิตย์อะไรแต่อย่างที่เรียนแนวแนวนั้นมันเป็นเป็นเป็นวิวัฒนาการนะฮะเป็นความเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงของธรรมชาติโอ้ยมันผ่านเวลาเป็นร้อยๆล้านปีนะฮะ มันไม่รู้สักเท่าไหร่ เป็นเรื่องราวที่ศึกษาในแนววิทยาศาสตร์ที่เราเห็นพระศาสนาแสดงอย่างนั้นเป็นกระบวนการธรรมชาติ ไม่มีผู้สร้างนะฮะไม่มีผู้สร้างไม่มีใครสร้างหรอกดวงดาวมันเยอะแยะจักรวาลมันเยอะแยะไปหมดเลย ผู้สร้างใครไปพูดถึงเรื่องผู้สร้างขึ้นมาตัวผู้สร้างเนี่ยจะมีปัญหาทันทีเพราะว่า โลกนี้มีปัญหาเยอะ ถ้ามีผู้สร้างโลกก็แสดงว่าผู้สร้างได้สร้างปัญหาเกิดขึ้นในโลกด้วย มันผู้สร้างเองต้องรับผิดชอบเลยยุ่งๆนะนะ ศาสนาพุทธจึงไม่ถือว่ามีผู้สร้าง แต่ว่ามันเป็นกระบวนการตามธรรมชาติธรรมดาของมัน ถามว่าทางศาสนาพุทธที่สามารถแก้ปัญหาหรือรู้เรื่องต่างๆมาก่อนที่มนุษย์จะเกิดได้ท่านสามารถรู้ได้อย่างไรและศาสนาอื่นมีความรู้แบบนี้หรือไม่ ก็ที่จริงก็ทุกๆเรื่องนะมันมีอดีตอนาคตปัจจุบัน มนุษย์ส่วนใหญ่ก็จะรู้เรื่องราวในอดีตกับปัจจุบัน แต่การศึกษาแนวศาสนานั้น เรื่องราวในอดีตพระพุทธเจ้าทรงรู้ด้วยพระญาณ ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ก็มีการจารึกกันมานะก็เรารู้นะ แต่ว่าเอาก็จริงแล้วมันจะมีขีดจำกัดของมันว่าไกลเกินไปนั้นหลักฐานทางโบราณคดีสมัยโบราณมันก็ไม่มี เพราะงั้นมันก็อาศัยพระญาณ พระญาณของพระพุทธเจ้าที่ทรงรู้ธรรมศาสนาอื่นก็รู้ไหมท่านก็รู้เท่าที่ท่านรู้นะฮะ ทุกคนมีอดีตด้วยกันทั้งนั้นเองทั้งนั้น เราจะเห็นว่าในคัมภีร์ศาสนาต่างๆก็จะพูดเรื่องราวอดีตพูดเรื่องการสร้างโลกพูดเรื่องมนุษย์คนแรกพูดอะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะ ไว้ตามสมควร เราแสดงว่าท่านรู้ของท่านแต่ว่าในพุทธศาสนานั้นเขาเรียกอนาคตังสยานญาณในส่วนอนาคตอตีตังสยานญาณส่วนอดีตปัจจุบันนังสยานญาณส่วนปัจจุบัน มันเป็นความรู้ระดับญาณ เป็นพัฒนาการทางจิตระดับสูงสุดคือจิตมาถึงจุดนั้นแล้วมันไม่มีกิเลสอะไร แล้วท่านก็รู้เรื่องราวเหล่านั้นท่านเองก็ไม่อ่อนไหวไปตามเรื่องราวเหล่านั้นมันจะดีหรือไม่ดีอะไรแต่ว่าท่านก็นำมาใช้เป็นประโยชน์ ในการชี้แนะในการสั่งสอนในการอบรมประชาชนเพื่อเกิดความรู้ความเข้าใจเรื่องราวในอดีตเช่นนำมาเป็นชาดก ชาดกก็คือเรื่องที่เคยเกิดขึ้นแล้วมาเป็นเครื่องมือในการอบรมสั่งสอน พุทธศาสนิกชนในยุคในสมัยนั้นในปัจจุบันเราก็จะนำมาศึกษาเราเรียนกันอยู่เพราะว่า มันเป็นอุปกรณ์ที่ให้เรียนรู้วิถีชีวิตของมนุษยชาติในแต่ละยุคแต่ละสมัยที่จริงมันก็คือคือกันนะนะ ก็ ทำดีบ้างทำไม่ดีบ้างอยู่ภายในอำนาจของกิเลสมากบ้างน้อยบ้างปฏิบัติธรรมะมากบ้างน้อยบ้างอะไรต่ออะไรนี่ก็คือธรรมชาติธรรมดา แสดงเห็นว่า ความรู้ที่เชื่อมโยงกับการนั้นทุกสาขาวิชามี เราอย่าไปคิดว่าเรารู้ฝ่ายเดียวคนอื่นไม่รู้ที่จริงก็รู้กันตามสมควรแต่ว่าใครรู้ได้ลึกซึ้งมากกว่า นั่นก็เป็นรายละเอียดนะคล้ายๆกับผลที่เกิดขึ้นในชีวิตของมนุษย์ทั้งดีทั้งไม่ดีเราก็อธิบายเหตุผลจากอดีตได้แต่พุทธศาสนานั้นจะเน้นไปที่ตัวกรรม ในขณะที่มีการพูดถึงโชคเคราะห์พูดถึงเอ่ออะไรต่ออะไรให้โทษพูดถึงพระเจ้าลงโทษพูดถึงอะไรก็ว่าไปทางศาสนาพุทธจะถือว่าเป็นเรื่องของกรรมเป็นต้น ท่านฟังทั้งหลาย ในการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี